ถ้าจะอุดหนุนผมก็ขอให้สั่งล่วงหน้าไว้ก่อนอย่างน้อยต้อง1 ชั่วโมงขึ้นไปเพราะคิวผมเยอะ ผมแปะเต้าหวยยาสูบครับมีบัวลอยมีเต้าหวยมีเฉาก๊วยครับของผมนะขายอยู่ที่โรงงานยาสูบนะเต้าหวยน้ำขิงของแปะ ไม่ใช่จัดจ้านย่านนี้แต่จัดจ้านทั่วกรุงเทพลูกค้ากินมา 3-4 ชั่วคนปู่ย่าตายายมาจนถึงลูกหลานนะครับ50 ปีรสชาติไม่เปลี่ยนครับ น้ำขิงดีมันต้องเข้มข้นเต้าหวยดีมันต้องนิ่มนุ่มนวลคือผมเป็นคนกล้าลงทุน ถ้าแบบไม่กล้าลงทุนอ่ะมันไม่มีรสชาติลูกค้าก็ไม่ติด ต้องใช้ขิงยานะฮะไม่ใช่ขิงตลาดเต้าหวยนี่ต้องคนจีนที่มาจากแผ่นดินใหญ่เนี่ยเป็นสูตรของทางจีนโดยเฉพาะทุกคนก็รู้ลูกค้าแต่ละคนแนะนำมาคือความเข้มข้นเนี่ยทำให้ดังถ้าไม่มีความเข้มข้นให้สื่อยังไงก็ คนกินก็มันก็ร้ายบอยฮะ ผมก็คู่กับโรงงานยาสูบมานานแล้วจนรถนี้เขาเลยซื้อเป็นของขวัญให้ผมคือเราขายมาเก่าแก่แล้ว แล้วลูกค้าก็ติดเรามาตลอดลูกค้ากับผมนี่มันเหมือนเพื่อนฝูงกันฮะสำหรับลูกค้าจะชอบผมรัฐมนตรีอะไรยังชอบผมเลยยังคุยเล่นกันเลย เก้าอี้หักรัฐมนตรียังนั่งเลยค้าขายนี่ต้องมีความซื่อสัตย์ต้องเอาใจลูกค้าลูกค้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด2 ถังกับ1 หม้อเฉาก๊วย1 ถังเต็มๆครับแล้วบัวลอยก็ประมาณ15 กล่องถ้าขิงหมดนะผมก็ไปเอาที่บ้านใหม่เพราะว่า มันจะทำให้อาหารแล้วไม่เน่าวันหนึ่งประมาณ10 กว่าโลครับหมดแล้วหมดแล้วครับ
มาตั้งแต่ตอนเที่ยงนะคะเขาบอกว่าอีก2 ชั่วโมงกว่าค่อยมาเอา ก็เลยเนี่ยค่ะเพิ่งจะได้ชิมครั้งแรกอะค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ ก็ ขิงมันจัดจ้านดีเนาะ ไม่น่าหรอกคนรอนานๆ
ถ้าจะอุดหนุนผมก็ขอให้สั่งล่วงหน้าไว้ก่อนอย่างน้อยต้อง1 ชั่วโมงขึ้นไปเพราะคิวผมเยอะ เราก็ต้องขอโทษเขาว่าเราทำไม่ทันนะขออภัยด้วย เพราะว่ามาสั่งปุ๊บผมไม่บรรยาทำให้เพราะว่ามีคนเขาจองเอาไว้นานแล้ว ผมต้องทำตามคิวไป เป็นชายนี่เดี๋ยวเขาไปเพิ่มเติมน้ำลงไปแล้วมันก็เสียรสชาติก็เสียชื่อเลยไม่เอาครับ70 กว่าแล้วให้ลูกพอมีเรียนก็มีกินก็พอแล้วแค่นั้นก็ภูมิใจแล้ว